สวัสดีค่ะ เอ็มจากนิสสันรุ่งเจริญบางนาคมยี่สิบเจ็ดนะคะ วันนี้เอ็มจะมาพบกับ nissan kicks e-Power นะคะ รถที่ทันสมัยที่สุดของนิสสันนั่นเองค่ะ ตามเอ็มมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเอม
อันนี้คือนาเบศนะคะนาเบศจะเป็นคนที่แนะนำตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ คือ e Nissan Kicks e-Power ของเรานะคะเดี๋ยวขึ้นรถเลยนะคะ
อ่ะ อ่ะน้องเอมเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวผมจะแนะนำก่อนว่า
ค่ะ
Nissan Kicks e-Power เนี่ย
ค่ะ
จุดเด่นมันคืออะไร
โอ้จุดเด่นตั้งแต่เริ่มต้นเลยเหรอคะ
นะครับ ใช่ครับผม Nissan Kicks e-Power เนี่ย มาพร้อมเรดาร์เซนเซอร์นะครับ ที่ฝังอยู่ในโลโก้นิสสันนี้
ช่วยเรื่องอะไรคะ
ช่วยตรวจจับ รถ
รถข้างหน้าใช่ไหม
ด้านหน้าใช่ครับ
อืม
ป้องกันก่อนการชนนี่
โอ้ดีจังเลยค่ะ
อยู่ฝังอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ
อืม
ในส่วนการการทำงานของเครื่องยนต์ เดี๋ยว ลองน้องเอมลองดู
ได้ค่ะ
หา
หาเจอไหมคะ
อ่า
เดี๋ยวช่วยหาค่ะ
ในส่วนการล้วงกันไม่ได้ถนัดอยู่ครับน้องเอม
โอเคค่ะ ตรงนี้เราจะมาดูอะไรกันคะ
อ่า ดูการทำงานของเครื่องยนต์น้องเอมเห็นตัวนี้ไหม เนี่ยเขาเรียกว่าอินเวอร์เตอร์นะครับ
ค่ะ อืม
อินเวอร์เตอร์ทำหน้าที่อะไรอินเวอร์เตอร์คอยทำหน้าที่แปลงกระแสไฟจากกระแสตรง กลายเป็นกระแสสลับหรือกระแสสลับเป็นกระแสตรงนะครับผมตัวนี้หน้าที่ของอินเวอร์เตอร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่งกำลังไฟเนี่ย ไปยังมอเตอร์ไฟฟ้า
อ๋อ
อ่า เพื่อเป็นแรงขับเคลื่อนนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยแหละการทำงานของ Nissan Kicks e-Power นะครับผม
อืม
อ่า
อยากนั่งแล้วค่ะเบ
ได้น้องเอ็มเดี๋ยวรอเชิญได้แล้วด้านใน
นั่งเลยได้ไหมคะ
โอเคน้องเอ็มปิด น้องเอ็มอย่าเพิ่งนะ เรามา
โอเคค่ะ
อ่าฆ่าเชื้อหน่อยเพราะช่วงนี้เราต้อง
โควิดนะคะ
โควิดใช่ครับ safe หน่อยนะ
หมั่นล้างมือบ่อยๆเนาะ
ใช่ครับผมอ่าอันนี้มาจะแนะนำ
ค่ะ
อุปกรณ์และการใช้งานนะครับน้องเอ็ม อ่า
แค่เข้ามาก็ดูความหรูหราแล้วนะคะเนี่ย
เป็นไง อ่าสำหรับ Nissan Kicks e-Power
ค่ะ
การใช้งานมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกเลยน้องเอ็ม
ค่ะ
โหมดการขับเนี่ย จะมีอยู่สามโหมดน้องเอ็ม
ค่ะ
สังเกตที่ตรงนี้เลยนะครับ จะเป็น อ่า S Mode
ค่ะ
นะครับ ก็คือ Smart Mode นะครับผม อ่า ปึ๊บ Eco Mode
อืมหมวดประหยัดเหรอคะ
อ่า ใช่ประหยัดแล้วก็โหมดมาตรฐานก็คือเป็น
อืม
normal mode ก็คือเป็นเครื่องยนต์สันดาปปกติเลยน้องเอ็ม
โอเค
Smart Mode กับ Eco Mode เราจะมีอ่าอีกฟังก์ชันหนึ่งคือ One Pedal เข้ามานะครับ One Pedal คืออะไร
คือ อะไรคะ
One Pedal คือ One Pedal เนี่ยจะควบคุมความเร็ว ชะลอรถ หยุดรถ
อื
คันเร่ง
ม
โดยใช้คันเร่งเพียงอย่างเดียวเลยน้องเอ็มนะครับผม
อืม
แล้วว่ามันการถ่ายเทของพลังงานเนี่ย มันจะอยู่ที่ตัวนี้แหละนะครับ
อันนี้ก็ลดการเมื่อยล้าได้ด้วยนะคะเนี่ย
จะ ใช่ใช่ครับ มันถึงจอดสนิทได้เลยนะน้องเอ็ม
โอเคค่ะ
ครับผม อ่าน้องเอ็มอยากรู้อะไรอีกไหมอ่า
แล้วก็
อ่าในส่วนของมันจะมีโหมด อี วี โหมดด้วยเห็นไหมครับน้องเอ็มสมมติถ้าแบตเตอรี่เนี่ย
ค่ะ
จริงๆเขาจำกัดแบตเตอรี่เนี่ยให้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเนี่ยโหมดอี
อืม
วี โหมดไฟฟ้าเนี่ยเราจะใช้ได้ทันทีเลยนะครับน้องเอ็ม
ค่ะ โอเคค่ะแล้วตัวตัวนี้มีกล้องไหมคะ
อ่า โอ้โห นี่คือ ดี เอ็น เอ ของนิสสันเลย
อืมมันชอบค่ะแบบมีกล้องเนี่ย
ใช่ในเรื่องของกล้องรอบ
อืมชัดมากเลยค่ะ
เป็นไง ภาพคมชัดไหม
โอ้โห
เป็นอ่าเป็นกล้องมองภาพร้อยอ่าสามร้อยหกสิบองศาเลยน้องเอม
เห็นได้หลายมุมมากเลยนะคะ
ใช่นะครับ มองด้านหลังอ่าหรือมองรอบคันว่ามีวัตถุมีสิ่งไหนเคลื่อนไหวหรือเปล่าใช่นะครับผม
ด้านข้างอืมข้างหน้าหลังเห็นไหม
อ่ะคราวนี้จะให้ดูมุมมุมที่เราใช้ปกติเลย
โอ้โห
เวลาน้องเอมจอดริมฟุตบาทเป็นไง
ค่ะ
มองซ้ายภาพคมชัดเลย
ชัดเลยแล้วเห็นด้านล่าง
และถนัดเราไม่ต้องไปชะเง้อมองใช่ครับ ด้านซ้ายว่าจอดริมฟุตบาทชิดไหมห่างไปไหมนะครับ ส่วนกล้องมองหลังเนี่ยเขาจะมีระยะกะให้เห็นไหมน้องเอ็มเป็นระยะที่สามคือไกล
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าตรงกลางแล้วก็ใกล้สุดแล้วเห็นไหมสีแดงเนี่ยครับเป็นใกล้สุดแล้ว
อ๋อถ้าสีแดงคือใกล้สุด
อ่าตรงนี้มีอะไรอีกอ่า เอ็ม โอ ดี คืออะไรน้องเอ็มน้องเอ็มคือตัวเนี้ยจะเป็นอ่าระบบเตือนหรือจับวัตถุเคลื่อนไหว อย่างเช่น มีเด็กเดินตอนขณะเราถอย ตัวเนี้ยจะเตือนให้น้องเอ็มจะเป็น
อืม ค่ะ
ก็จะมีเป็นวัตถุเป็นเส้นการเตือนให้นะครับ ว่าข้างหลังเราเนี่ยใกล้วัตถุแล้วหรือวัตถุเคลื่อนไหวนะอ่าตัวนี้ข้อดีตรงนี้นะครับน้องเอ็ม
ค่ะ อืม
ในส่วนของอ่านิสสันเนี่ยเราใส่
กระจกมองหลังเหรอคะ
ตัวนี้มา ใช่เป็นกระจกมองหลังอัจฉริยะอ่ะ
มีอะไร อืม
ถ้ามองเนี้ยมันเป็นกระจกสองเงาธรรมดานะครับ
ค่ะ
แต่บางทีอ่ะเราขับรถไปเนี่ยมีผู้โดยสารตอนหลังมาบางทีเราเบื่อขี้หน้าอะไรเงี้ยนะครับเราตัดไปเลยดีกว่า
<laughs>
มันก็จะเป็นภาพเป็นไงครับน้องเอ็ม
อุ้ยแบบนี้ได้ด้วยเหรอคะ
เออเป็นภาพคม
เป็นกล้องในตัวเลยเหรอคะ
ใช่ มันจะเป็นภาพคมชัดกว่า มองได้อ่าเป็นมุมกว้างนะครับน้องเอ็มเราจะมองยังไงปรับไหนก็ได้นะครับอ่าหรือเราจะตัดเป็นกระจกเงาปกติก็ได้
อืม โอ้ว้าวมากเลยค่ะ
เป็นไงใช่นะครับแค่นั้นยังไม่พอนะครับ มันยังมีระบบ Cruise Control นะควบคุมความเร็ว
อื
แล้วก็
ม
อ่าระบบ Adaptive Cruise Control ก็คือเป็นการควบคุมระยะห่างจากรถด้านหน้า
อ๋อ
ใส่มาในใน Nissan Kicks e-Power ของเรานะครับผม
ค่ะ ตั้งระยะห่างได้ควบคุมความเร็วได
ใช่ควบคุมความเร็วได้ตั้งระยะห่างได้
้
น้องเอ็มอยาก ขับแบบห่างๆ ไม่ต้องจี้ใคร น้องเอ็มตั้งระบบนี้ได้เลยนะครับมันก็จะรักษาระยะห่าง
ได้ค่ะ
รถคันหน้าเบรก รถเราเบรกตาม
ค่ะ
รถคันหน้าเร่ง รถเราเร่งตามนะครับ
อื ม
ในไง
อัจฉริยะมาก
เดี๋ยว เราไปทดลองขับกันดีกว่า
ดีเลยค่ะ อยากทดลองแล้วค่ะ
ไป ไปเลย
ขณะนี้เราอยู่ที่สถานีที่สองนะคะ เป็นการทดสอบเอ่อการออกตัวและ One Pedal นะคะ วันนี้เราได้ณเบศนะคะ เป็นผู้ทดสอบให้ค่ะ
ครับผมก็ วันนี้เดี๋ยวผมจะลองอัตราการเร่งนะครับผมในเรื่องของ การเร่งแซงเนาะและการออกตัวนะครับ เพราะว่า nissan kicks เนี่ย มีแรงม้าสูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแรงม้านะครับที่ สี่พัน รอบ หรือแรงบิดสูงสุดที่ สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูก่อนนะว่า ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ
ได้
ไป
ไปเลยค่ะ
ในสภาพถนนนะครับ เนาะแต่ผมว่า อัตราการเร่งแซงหรือการออกตัวเนี่ยดีมากนะครับผม ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ เรายังมีอีกระบบหนึ่งคือ โหมดของ Smart Mode ปรับเปลี่ยนโดยที่ไม่ต้องจอดรถเลยนะครับผมอ่ะผมลองกด Smart Mode ดูเนาะ ปึ๊บ อ่ะ อันนี้น้องเอ็มรู้สึกไหมครับว่ามันจะมีแรงหน่วง
ค่ะรู้สึกค่ะใช่
อ่าเขาเรียกว่า one pedal นะครับหนึ่ง ช่วยในเรื่องอะไร เรื่องการสึกหรอของผ้าเบรกเนาะ แล้วก็อีก เรื่องหนึ่งที่สำคัญคือเป็นการถ่ายพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ เหมือนเป็นการชาร์จไฟไปในตัวนะครับน้องเอม อ่า
รถเราก็ประหยัดมากยิ่งขึ้น
ประหยัดมากครับผมในเรื่องของผ้าเบรก ไม่ต้องกังวลเลยว่าเราจะต้องเปลี่ยนผ้าเบรกบ่อยนะครับ ตัวนี้ตัดกัน การเสื่อมของผ้าเบรกได้เลย
ขณะนี้เราอยู่ที่สถานีที่สามนะคะ ซึ่งทดสอบอัตราเร่ง ความเงียบ แล้วก็ความประหยัดค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ารถคันนี้จะประหยัดแค่ไหนเนาะ เดี๋ยวให้ณเบศทดลองเลยค่ะ
ได้ครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ในโหมดของ Smart Mode หรือ S Mode นะครับ โหมดเนี้ยจะเน้นในเรื่องสมรรถนะในการอัตราการเร่งแซงนะครับ หรือการตอบสนองเท้าเวลาเราเหยียบคันเร่งเนาะ
ค่ะ
ในโหมดของ Smart Mode นะครับ จะเน้นในเรื่องสมรรถนะ ในการ เหยียบคันเร่งออกตัว
ค่ะ
เพิ่มความสนุก ในการขับขี่มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของ One Pedal ระบบนี้ทำงานไง ระบบนี้จะควบคุมความเร็ว ชะลอรถ ได้โดย แป้นคันเร่งเพียงแป้นเดียวนะครับ รู้สึกจะมีความรู้สึกได้คือจะมีแรงหน่วงขึ้นนะฮะแล้วก็ จะเป็นการ ถ่ายพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่
เรามาถึงสถานีที่สี่และห้านะคะ เป็นการทดสอบรถของเรานะคะ ระหว่างขึ้นและลงทางลาดชันค่ะ
ครับผมก็ สถานีนี้เราจะ ลองมาดู อัตราการเร่งนะครับ
ค่ะ
เวลาเราขึ้นทางทางชันว่า
รถมันจะไหลไหมหรือเปล่า
จะเหมือน ใช่จะเหมือนการออกตัวหลังติดเบาะเหมือนกันไหมแต่ผมว่า ไม่น่าจะแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะ
ได้ค่ะ สถานีต้องจับไหมคะ
จับไว้ก็ดีครับ
ต้องต้องจับไหม
จับไว้ดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเราจะลองขึ้นทาง ทางชันกันแล้วนะครับ น้องเอมดูนะครับผมแต่ตรงนี้มันจะมีโค้งนะผมว่าช่วงล่างของ nissan kicks เนี่ยเอาอยู่แล้วนะครับ
ตรงนี้ใช้โหมดอะไรอะคะ
ตรงนี้เราใช้เป็นเอ่อ normal mode ปกติครับผม แต่เราจะลองเปลี่ยนเป็น smart mode ก็ได้นะครับผม เพราะว่ามันมีในส่วนของเวลาเราลงทางทางชันด้วย ระบบ One Pedal ก็จะทำงานทันทีนะครับ นี่ตอนนี้ทางทางทางลงแล้ว นะครับถ้าเราถอนคันเร่งออก มันก็จะเป็น One Pedal ทำงานทันทีนะครับผม
ยังไงคะพี่เบก
มันจะมีแรงหน่วงเกิดขึ้นนะครับผม ช่วยในการเบรก นะครับจนถึงหยุดสนิทได้เลยนะครับผม
ค่ะ เรามาถึงสถานีที่หกนะคะ คือการทดสอบการเข้าโค้ง และก็การตอบสนองของพวงมาลัยที่แม่นยำนั่นเองค่ะ เดี๋ยว
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
อ่า ตอนนี้เราจะถึงทางโค้งแล้วครับน้องเอ็มดูนะว่า
ค่ะ
ความพวงมาลัยของ nissan kicks
ค่ะ
จะแม่นยำขนาดไหนเวลาเข้าโค้งนะครับน้องเอ็ม ดูนี่มือเดียวยังจับได้เลยนะ
ไม่สายไม่อะไรเลยนะคะ
ไม่สายอ่าใช่ครับไม่มีสะบัดไม่มีอะไรเลยนิ่งมากครับน้องเอ็ม
อ่า อันนี้ก็มีผลดีนะคะ เวลาถนนลื่นอย่างนี้เนาะพี่เบก
ใช่
อืม
จริงๆ nissan kicks มาพร้อมระบบความปลอดภัยค่อนข้างเยอะเลยนะน้องเอ็ม
อืม
กับราคาแค่นิดเดียวนะครับเดี๋ยวดูอีกโค้งหนึ่งนะครับผม
ได้ ต้องเน้นความปลอดภัยด้วยเนาะทั้งประหยัดแล้วก็ปลอดภัย
ใช่ อ่าราคาไม่แรงแต่ใส่ระบบความปลอดภัยมาเต็มนะครับ
ค่ะ
ดู
อืม โค้งก็โค้งเยอะอยู่นะคะโทรศัพท์ร่วงเลยแต่ว่า
ใช่ ยังไงอ่ะ
รู้สึกตัวเองนิ่ง
หลังโทรศัพท์ร่วงหลังติดเบาะด้วย
ติดบ่อค่ะใช่ค่ะ
นะครับผมผมว่า คุ้มค่าครับเอ็ม
พวงมาลัยเป็นยังไงบ้างคะ
นิ่งมาก
รู้สึก นิ่งมาก
อ่า ครับพวงมาลัยไฟฟ้าเบามากครับผม
ๆค่ะ รู้สึกว่าจะหน่วงตามความเร็วใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่จะหน่วงตามความเร็วด้วยนะครับน้องเอ็ม
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สถานีที่เจ็ดนะคะ เป็นการขับนอกเมืองนะคะ แล้วก็เป็นการทดสอบอัตราเร่งนะเร่งแซงนะคะ เดี๋ยวพี่เบสเหยียบเต็มที่เลยค่ะ เร่งแซงเครื่องบินไปเลยค่ะ
ได้ครับน้องเอ็ม ยังไง ตอนนี้อยู่ที่แปดสิบ ไปร้อยหนึ่งแล้วครับน้องเอ็ม
ไปเลยค่ะ รู้สึกสบายๆเลยค่ะเนี่ย
ร้อยยี่สิบเป็นไงแซงแล้วครับแซงรถคันนี้แล้วเป็นไงน้องเอ็ม ร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบยังนิ่งอยู่เลยน้องเอ็ม
ใจเย็นใจเย็นค่ะพี่เบส อ๋อตอนนี้อยู่ที่ร้อยร้อยยี่ใช่ไหมคะ
โอ้ ไปร้อยยี่จะร้อยสี่แล้วครับ ยังนิ่งเลยเป็นไง
รู้สึกนั่งแบบสบายๆแล้วก็เงียบ
พวงมาลัยก็ ก็เบามากนะครับ
ค่ะ นั่งภายในรู้สึกว่ารถไม่ได้เร็วมากเลยนะคะ แต่ว่า
ใช่แต่
เลขไมล์ก็ไปเรื่อยแล้วค่ะ
อ่า ในการเร่งแซงด้วยนะครับ อัตราการเร่งก็ยังดีอยู่
แรงได้สบาย
ใช่ ตอนนี้เราแซงเครื่องบินแล้วนะน้องเอ็ม
เห็นเลขไมล์แล้วใจสั่นค่ะต้องเงียบก่อนเพราะมันแรงมาก แต่ว่าก็นั่งสบายนะคะ
ใช่ ที่กล้าเหยียบเพราะอะไรครับเพราะว่าหนึ่งระบบความปลอดภัยของ nissan kicks อ่ะจัดมาให้เราเต็มเลย
ค่ะ
มั่นใจในการขับขี่ สนุกทุกเส้นทางครับผมน้องเอ็ม
ทั้งสนุกทั้งเงียบทั้งประหยัด
และปลอดภัย
อืม
ไปมากับ
เต็มมาก
nissan kicks
ค่ะ
คันนี้ นะครับ
ขณะนี้เรามาถึงสถานีสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นสถานีที่แปดค่ะ สถานีนี้เราจะทดสอบอะไรกันคะณเบศ
ในเรื่องของที่เราจะทดสอบสถานีแปดเนี่ยเป็นการ ทดสอบในเรื่องของโหมด อี วี Mode แล้วก็ Charger Mode นะครับ อี วี Mode คืออะไร
ค่ะ
นะครับ อี วี Mode คือ การใช้ระบบ ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่มีเครื่องยนต์มาทำงานเลยนะครับผม จะช่วยให้ประหยัด น้ำมันยิ่งขึ้นนะครับ
คือจุดขายของคันนี้เลยใช่ไหม่คะ
ใช นะที่บอกว่า รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ nissan kicks เนี่ยแหละครับ เราจะมีโหมด อี วี Mode ด้วยนะครับผม
ค่ะ
ยังไม่พอ สมมติถ้าค่าแบตเตอรี่ ของไฟฟ้าเนี่ยมันเล็งว่าไม่เพียงพอในการใช้โหมด อี วี Mode
ค่ะ
เราสามารถกดกดเป็นโหมดชาร์จ Charger Mode Mode ได้นะครับ
โอ้ชาร์จได้ด้วย
ใช่โดยการทำยัง้ไงนะครับกดค้างไว้อ่ากดโหมด
โอ
อี วี ไว้ค้างไว้สักสามวินาทีนะครับอ่า
ค่ะ
ลองกดให้ดู หนึ่งสองสามเห็นไหมฮะขึ้นหน้าจอ จะขึ้นว่าชาร์จนะครับจะเป็นการ
อืม
ชาร์จ แบตเตอรี่ไปในตัว
ขณะที่เขาใช้ไปแล้วเขาก็ยังชาร์จกลับมาอีก
ใช่ครับจะชาร์จเข้าไปเก็บที่แบตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับ
ประหยัดสุดๆเลยค่ะ
นี่แหละ ใช่ครับใช่อ่ะเดี๋ยวผมลองใช้ อี วี นะ
ได้ค่ะ
น้องเอ็ม ตอนนี้เราโหมด อี วี แล้ว เห็นไหม
ก็จะโชว์ที่หน้าปัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อืม
นะฮะตอนนี้เราจะใช้ไฟฟ้าอย่างเดียว อย่างเช่นน้องเอมลองนึกภาพว่าเราเข้าหมู่บ้านนะครับ อยากได้ เครื่องยนต์แบบเงียบๆสุดๆเลย
ค่ะ
นะครับ เหมาะกับ การเข้าหมู่บ้านมากเลยอันนี้นะครับ
อ่า
อย่างเช่น
อย่างเช่นกลับบ้านดึกๆใช่ไหมคะ
ย่อง ใช่กับบ้านดึกๆท่อดัง
น้องเบส อ่า
เราใช้โหมดนี้ได้เลย
ได้ค่ะต้องใช้หมวดนี้เลยค่ะ
ใช่
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับน้องเอมหลังจากที่พี่พาได้ลองดูภายในตัวรถแล้วก็ได้ลองทด test drive
ลองใช่ไหมคะ
อ่า
รู้สึกว่าจะหลับแล้วค่ะเพราะว่ารถนั่งสบายมากเงียบมากค่ะแล้วก็รู้สึกว่าที่เบรกจะมีการซิกแซกหรือว่าเร่งแซงนะคะเอ็มก็รู้สึกว่ามันเงียบมันนิ่งอะค่ะไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
ใช่ครับผม แต่ถ้าพูดถึงระบบความเงียบนะครับ ยังมีอีกระบบหนึ่งระบบความปลอดภัย
ค่ะ
สำหรับ Nissan Kicks e-Power เนี่ยใส่ระบบความปลอดภัยมาเต็มคันรถแต่ราคาน้องเอ็ม
อืม เราใช่ไหมคะ
นิดเดียวไม่แพงเลยใช่ครับราคาเริ่มต้นเราอยู่ที่แปดแสนเองแปดแสนกว่านะครับน้องเอ็ม
สบายกระเป๋า อืม ราคารถก็ประหยัดแถมตัวรถก็ประหยัดด้วยเพราะว่าเป็นรถไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องนะครับน้องเอ็ม
แถมยังชาร์จกับพลังงานกลับคืนมาด้วย
ใช่นะครับ
อืม
น้องเอ็มไม่ต้องกังวลในเรื่อง หาสถานีชาร์จรถเลยนะครับผม
โอเคค่ะพี่ แบบนี้ต้องรีบจองแล้วใช่ไหมคะ
อ่า ต้องรีบจองเลยครับยังไงเราก็ฝาก Nissan Kicks e-Power ด้วยกับนิสสันรุ่งเจริญคา
ได้เลยค่ะ
สาขาบางนากมยี่สิบเอ็ดเนาะ
อืม
นะครับผม
ค่ะ
ผมเชื่อว่า Nissan Kicks เนี่ย ตอบโจทย์ จะทำให้คนไทยเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นนะน้องเอม
ดีขึ้น แล้วก็รักโลกเรามากขึ้นเนาะ
ใช่ครับผมฝากด้วยครับกับ
ได้ค่ะ
Nissan Kicks e-Power
พาวเวอร์